กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวครับคลิปนี้สวนเกษตรได้ถ่ายทำที่อยู่ เอ่อเป็นสวนที่ยุ่งเทพที่สวนเกษตรเคยลงตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ก่อนที่ไปอยู่บ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดสวนอยู่ทางอำนาจเจริญนะครับสวนเกษตรก็ได้กลับมา เอ่อธุระทางชัยภูมิแล้วก็เลยมาหาแฟนที่ยุ่งเทพนะครับเพราะว่าแฟนยังไม่ได้กลับสวนเกษตรก็ได้มาถ่าย จุดที่สวนเกษตรเคยทำคลิป และเคยเพาะพันธุ์นะครับ มาครั้งนี้แล้วผ่านไปสองเดือนต้นไก่ต้นไก่ในพาลัมของสวนเกษตรที่เอาไปบ่หมด เอาไปเรื่องนี้ สองเดือนเนี่ยแทบสิบ่มีคนหดให้เลยนะครับเนาะบ่มีคนลดเพราะว่าบ่มีสวนเกษตรบ่ได้อยู่กับมีแม่บ้านมาลดให้มั่งนะครับ กับเป็นสภาพแบบนี้ครับรกๆสวนที่บ่มีคนเบิ่งดูแลนะครับเนาะ ก็สิมีต้นหมอกต้นไม้ก็บ่ได้รกเอ่อบ่ได้ลดนะครับ ก็มีพริกก็สิเหี่ยวๆแบบนี้ครับรกไปหมด บ่มีคนดูแลแต่สวนเกษตรบ่อยู่ก็บ่มีคนเฮ็ดแล้วนะครับเนาะกะกล้วยกะเจริญงอกงามไป กะมาถ่ายทำมาเบิ่งเพื่อนๆพี่ๆที่เคยชมเคยเห็นกะสิโอ้นี่แหละครับ สวนเกษตรเคยทำเคยเห็นสวนเกษตรครับมากกะสิมาเอาเนี่ยครับ สวนเกษตรได้ตอนจริงของต้นมะขามเทศยักษ์นะครับมะขามเทศหวานที่สวนเกษตรเคยลงคลิป ไปเนี่ยครับสวนเกษตรได้ตอน ตอนตรงนี้นะครับเนาะอ่าตอนไว้เป็นกิ่งเขาน้อยๆเพราะว่ารสชาติเขาเป็นมะขามเทศหวานครับ การเพาะเมล็ดอาจจะบ่ได้พันธุ์ที่ ที่ที่เป็นตัวแม่เขานะครับสวนเกษตรก็เลยได้ตอนพอตอนเสร็จรากเขาเริ่มออกเนาะก็มีออกนะครับสวนเกษตรก็เลยได้ ตัดตัดกิ่งใหญ่เขามาแล้วก็มาเพาะชำลงในถุงเพื่อสิกลับไปได้เลี้ยงดูทั้งอนาจเจริญนั่นนะครับก็มีมาเอาต้นกล้าต้นพันธุ์อินทผลัมกลับไปให้พี่ชายเพื่อนๆที่อยู่ทางชัยภูมิ เอาไปปลูกนะครับสวนเกษตรคงจะบ่ขนกลับไปที่อำนาจเพราะว่าทางอำนาจก็เยอะอยู่เนาะครับ อ่า ก็มาเบิ่ง สภาพสวนกะ หกแบบเนี้ยครับ ถ้าสวนเกษตรอยู่บ่เกินสามมือครับ ก็คงจะสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมแต่สวนเกษตรกับสิบ่ได้อยู่นะครับมื้อนี้วันที่สิบสาม อ่าพฤษภาคมเดี๋ยววันที่สิบห้าตอนแรกสวนเกษตรก็สิกลับสวนแล้วครับ ก็คงจะบ่ได้อยู่เพื่อสิ อ่าไปทำสวนทำไร่อยู่อำนาจเจริญทำบ้านต่อไปนะครับอ่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาการทำสวนการทำเกษตรกับสวนเกษตรนะครับต้นกล้าต้นพันธุ์อินทผลัมนี่ถ้าเกิดเฮาเพาะไว้อยู่ในถุงมีดินรากเขาบ่ลอยเอ่อ บ่ลอยออกจากโคนแบบเนี้ยนะครับเนาะโคนเขาแบบเนี้ยถึงเฮาสิบ่รดน้ำเป็นเดือนๆเขาก็บ่ตายครับขอให้มีฝนมีน้ำลงสักครั้งหนึ่งภายในเดือนสองเดือนเขาก็อยู่ได้ครับอยู่ได้ตลอดยาวๆก็มีต้นตายไปถ้าบ่ที่บ่สมบูรณ์นะครับที่สำคัญเฮาอย่าให้รากเขาลอยนะครับเนาะ อ่าการเลี้ยงต้นกล้าต้นพันธุ์อินทผลัมก็อยู่ในถุงกะ ให้รากเขาอยู่ไอ้โคนต้นเขาอยู่ในดินตลอดเขาก็สิบ่มีตายครับ ครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมลงสวนการทำสวนไปมีความสุขในวันหยุดวันทำงานของหลายคนครับ ดูแลสุขภาพห่างไกลจากโควิดกันทุกคนครับผม ขอบคุณครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ